เพราะว่ามันกินหลายคนวันเนี้ย
กินได้กินอยู่หันบ่
ฮะ
กินอยู่หันบ่
อหย่าง
แล้วจะเอาไปใส่
เอาไปสำนัก
โอ้
ไปน้ำเด้อมารุ่นจะพาไป
เดี๋ยวจะไปอยู่ดอกอืมทำบุญอยู่แต่สัวมันหลายคนมาเก่งแต่มันสั่นเลี้ยวก็ได้ดีน้ำกุ้นบอดเก่งนี่ล่ะมาไล่สดให้เนี่ย มาตรงมือเด้อดึงลูกค้าเด้อ
ใส่ถุงนะคะ เอาขนมจีนด้วยยี่สิบบาท โอเค
เครื่องนะครับ
เอาไปส่งแล้วไปเก็บเงินด้วยนะคะ
ครับผม ปังปัง
ฮะ
ปังเองเฮ็ดเอง
เออ ดีนะตัวฟัง
พอไปซื้อนี่แหละฝากลูกค้ามาอุดหนุนด้วยนะครับเด้อ
เขาบอกว่าให้มาถ่าย
จำ จำได้ไหม
บอกว่าให้ถ่ายวุฒิบ่อยๆ เขาว่าอย่างนี้นะ มีคอมเมนต์แล้วก็อะไรวะ
เหรอ
ใช่วุฒิที่เป็นอ่าลูกมือหาไหมวะใช่นะครับ
ป๊าดขอบคุณครับ
แต่คนละสูตรกันนะต้องบอกงี้ คนละสูตรกับคุณแม่นะ อยากกินของคุณแม่หอยก็ไปร้านคุณแม่หอย อันนี้ก็จะเป็นสูตรสูตรร้านของเอ่ออันนี้คือสูตรร้านตำทะเลนะครับนี่มาดู
ฝากร้านนี้ด้วยครับเด้อร้านน้อยๆ
เออ ก็จะลูกค้าเพิ่งเปิดเมื่อวานปะเนาะ
ใช่เมื่อวาน
ก็ได้ลูกค้าเยอะวันนี้ก็ได้หลายครกแล้วเนี่ย
ได้
อันนี้เก่งมาประมาณหกจะหกโมงเย็นแล้ว
มาเรื่อยๆ
เป็นร้านส้มตำที่เปิดเปิดถึงสามทุ่มสี่ทุ่มเลยนะครับเนี่ย
เมื่อเกินเกือบสี่ทุ่ม
อ๋อคืนเกือบสี่ทุ่มเนาะแล้วไปตลาดกี่โมง
อุ้ยผมว่าเมื่อเช้าเดี๋ยวไปต้มปลาร้าอยู่บ้านนะครับตีสี่ไปต้มปลาร้าใช่
อยู่บ้านนู้นน่ะ
แล้วไปซื้อของมันจาด้วย แล้วก็สั่งของ
แล้วทำไมไม่ต้มอยู่นี่
มันคนละปลาร้าไง
อ๋อ
เพราะท่านในการต้มหลายไงเข้าใจบ่
อืม
มีข้าวโพดนี่เห็นไหมสวยแต่ว่าอันนี้
อยากกินตำข้าวโพด
อันนี้ซุ้งอ่อนอยู่กินไหมล่ะกินนี่
กินเดี๋ยวจะกินตำข้าวโพดวันนี้จะกินตำข้าวโพด
โอ้ยกุ้งกับตัวใหญ่กว่าหมู่บ้านเด้อ
เออกุ้งตัวใหญ่
วันนี้กุ้งตัวใหญ่นะครับ
ตัวใหญ่ทุกวันไหม
ไงเขาต้องเรียกเอา มันมีเบอร์เล็กไง แต่ว่าเมื่อวานเล็กว่ามันไม่มีของไง แต่ว่าก็บอกลูกค้าครับมันตัวน้อยก็เพิ่มตัวให้เขาของสีนะ
อืม
มีของครบอยู่เด้
เออ ของครบ
ตัวละหกสิบบาทกินลงไปน่าใช้ได้เนาะเก่งกินในเบิดหมู่บ้านก่อน
เออ อยู่แก้งคร้อนะครับ
ฝากอุดหนุนหน่อยนะครับบ้านหลานตำทะเลนะครับเป็นของมาอุดหนุนเลยเฮ็ดตัวนิดหน่อยตามดำเลยเนี่ยเห็นไหมน่ากินอยู่เลย
ทุกคนดูสิ อันนี้ตำอะไรครับ
นี่ตำมะโพดหมูยอ
ตำข้าวโพดหมูยอทุกคนดู
หกสิบบาทครับ
น่ากินมาก
อืม ค่าละเหรียญอยู่นี่ล่ะ ลูกค้าค่ะ
มีควักหนังไก่ครับหมู
สิบบาทสิบบาท
ไข่ต้มมีไหมเนี่ย ยังไม่มีมีแต่ไข่เค็มเนาะ
ยังไม่มีเค็ม ไข่เค็มอันนี้หกสิบบาท
เออหกสิบถุงใหญ่มากทุกคน
แต่ถ้าตำข้าวโพดธรรมดาน่ะ ไม่ใส่อะไรเลยนั่นห้าสิบบาท บางคนเขาบอกว่าอยากกินหมูย่อไง
สั่งได้เนาะใส่ไม่ใส่
แม่นสั่งได้
เอาครบ
บางที่มิบางที่เมนูอยู่ในนี่บ่มีก็จริง แต่ว่าเราถามก็ได้
อืมถามก็ได้มีไหมทำได้หมดเป็นเดียว
ทำได้หมดใช่ สิบบาท
หกสิบบาท โอเค
ใหญ่.